นี่มัน sneaker ที่ลัคชูที่สุดในนาทีนี้เลยครับผม และรุ่นนี้คือ Loewe x On Cloudsolo ครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า Loewe V สาม นั่นเองครับ เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นรองเท้าที่กระแสแรงที่สุดเลยนะครับใน sneaker luxury คือดีไซน์ทั้งหมดนะครับถูกออกแบบมาโดยทีม Loewe โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนตัวรองเท้านะครับเขาใช้เทคโนโลยี CloudTec นะครับที่มันทำให้ทั้งนุ่มเด้งและเบานั่นเองครับผมคือพูดง่ายๆเลยนะครับว่าใส่ได้แบบทั้งวันเลยเดินนานๆก็ไม่เจ็บเท้าแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับดีไซน์ของ Loewe ครับใส่แล้วแบบดูแพงและมีคลาสมากๆ และตอนนี้นะครับที่TEENGUU มีให้เลือกหลายสีมากๆ มาที่สีแรกเลยครับสี black white โทนดำสลับขาวครับสีนี้นะครับมีความคลาสสิกและใส่ง่ายมากๆ หรือจะเป็นโทนสี earth tone อย่างสีน้ำตาลคู่นี้นะครับซึ่งสีนี้ผมบอกเลยว่ามาแรงสุดๆในช่วงนี้ และสีต่อไปนะครับมาในโทนที่แบบละมุนมากๆ โดย colorway ของสีนี้นะครับมันเป็นสีครีมอ่อนๆตัดกับสีฟ้าพาสเทลนะครับสีนี้นะครับดูเรียบๆและดู modern มากๆ ยอดสั่งเยอะที่สุดแล้วนะครับในคอลเลคชันนี้ และสีสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าคลาสสิกสุดๆ นั่นก็คือสีดำล้วนนั่นเองครับโดย colorway ของคู่นี้นะครับแน่นอนว่ามันเป็นสีดำล้วนเลยทั้ง midsole และทั้งตัว upper เลยนะครับใส่ง่ายแต่งตัวง่ายมากๆ ว่ารุ่นนี้นะครับของมีน้อยมากๆ และทุกสีคือ rare มากจริงๆ หมดแล้วหมดเลย Loewe V สาม Cloudsolo คู่นี้ต้องโดน แล้วเพื่อนๆชอบสีไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แต่ทุกสีนะครับมีขายได้ที่TEENGUU Sneakers ทุกสาขาเลย ส่วนใครไม่สามารถจะใช้ไหมครับที่ แอท ดับเบิลยู เอส เค อย่าลืมกดติดตามTEENGUU นะครับถ้าคุณรัก sneaker